สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ คลิปนี้มาตึกปลาคือเก่าครับ ตึกต่อจากเมื่อวานนี้ หลังจากที่กั้นไว้ หรือว่ากัดไว้ครับ มื้อนี้ก็ตึกต่อขึ้นมาอีกครับ มาครับ ติดตามเบิ่งนำกันครับ นี่แหละครับที่กั้นไว้เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ตึกฝั่งนี้ครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ มื้อนี้ก็ข้ามมาตึกฝั่งนี้ครับ นี่ครับ ข้ามมาตึกฝั่งนี้ นี่ครับ ตึกยาวขึ้นไปพุ้นแล้วครับ พุ้นครับ ตามห้วยนี่ครับ ยาวขึ้นไปเรื่อยๆครับ ยังเงียบๆอยู่ เห็นเด้ครับ โอ้ มาแล้ว โอ้ มาแล้ว <laughs> มาแล้วครับนี่ อ่ะ กำลังมาครับปลา ทีมแหทีมกระดุ้ง มาครบครับมื้อนี้
โอ้ ก็ครบแล้ว กระดุ้งทั้งดุ้งทั้งแห
ทั้งดุ้งทั้งแห <laughs> ทั้งแหทั้งดุ้ง ครบครับ
ครบเบิด
ฮะ ไต่ขัว ไต่ขัวมาเบิ่งเลยครับ นี่แหละครับ อยู่ทั้งขัวนี่แหละ ฮะ เล็งแล้วครับบัดนี้ เล็งแล้ว ต่อหน้านี่แหละครับ เอ้า ปลาอยู่นี่แหละครับ โอ้ น้ำจากลึกจักหน่อย หว่านได้อยู่บ่ครับเนี่ย น้ำลึกฮะ
ได้
ได้คือเก่า
ได้คือเก่า จึก
วันนี้ขอแหมือเบิดจะบ่เนาะ
รักนี่แหไผนำ
เอาลงห้าผืนวันนี้
ปลาเถอะ บ่ให้ได้หัวต้นเลยเนาะ
เอ้า ได้หม่องแล้วครับ วัน ทู จั่ว นี่ เปอะพังเลยครับ ปลาค่อที่ไปใส่ครับ อยู่รอฝั่งนี่แหละ
ปลาค่อใหญ่เลยบัดนี้
เอ้า งมครับบัดนี้ เอ้า เต้นแล้วครับ นี่ เข้าแล้วครับบัดนี้ นั่น เข้าแล้วครับ เข้าแล้ว
เออ เดี๋ยวพ่อไปเอา
นี่
มีแหบ่
มาแล้วครับทางนั้น มาแล้ว มาแล้ว เอ้า ลุ้นครับ ลุ้น โอ้โห ใหญ่ส่ำใด โอ้ ปลาขาวมนครับ พอดีปิ้งแซ่บครับส่ำนี้ นี่ เข้าถุงเรียบร้อยครับ
ท่านเอาขึ้นยังวะ
เอ้า ลุ้นบาดนี้ครับ เอ้า เอ้า ปลายังทางนะ สั่งแล้ว โอ้ย เพิ่นได้ปลา นี่ ได้แล้ว อู้ ปลายังไอ้ โซ่หน่อยครับ อุ้ย ปลาสูด ปลาสูด นี่ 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 บอกแล้ว เห็ดแล้วครับ เข้าคล้อง เข้าคล้อง นั่น อุ้ย ของลอย ของลอยคักขนาด โอ้ ปลาดุกเข้าแล้วครับนี่ อุ้ย ปลาดุกเหลืองครับ ปลาดุกเหลือง งามๆ เลยครับนี่ จับเป็นอยู่บ่ครับ
จับบ่เป็น จับบ่ได้ได้
เอานี่มากระยางมา ผมสิเคลียร์ให้
ปลาดุกเพิ่นสิเคลียร์ครับ
ฮะ
หักแรงไปนะเนี่ยคุณจะใส่
นี่ได้เลยนี่
เออ เจ้าจะเบิ่ง
เอา ตีถุงไว้
ตากล้องแล้วจัดการดีๆ ภาพ
นี่ นี่ เข้าถุง
เอาละครับ เสียงมาแล้ว
มานี่ มานี่
เสียงนี้ออก
นี่ นี่ จับ
ใกล้แล้ว
วิธีจับปลาดุกนี่ครับ นี่ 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 ล่อมันเข้านี่ครับ นี่ เข้าถุงเลย นี่ครับ โอ้ย
ดีมาก ดีมาก
อ้าว ปล่อยนะครับ ปล่อย
ได้หม่องแล้วบ่ครับ สิเอาหม่องใด สิหว่านหม่องใดครับนี่ เอ้า ด่าแหแล้วครับ หลังจากที่ปลดขี้เหงื่อมาครึ่งชั่วโมง
เออ แล้วก็เอาลงไปใส่ขี้เหงื่อคือเก่า
บัดนี้ก็สิเอาลงไปใส่ขี้เหงื่อคือเก่าครับ เอ้า ตอนหน้านี่แหละครับ นี่แหละ วัน ทู จวด โอ้ย หว่านแหเก่งขนาดเลยครับ จิกก่อนบ่ครับ หรือว่าสิลากเผาเลย
จึ้งก่อนครับ ตอนนี้จึ้ง จึ้ง จึ้ง จึ้งก่อนครับ หนาว
จึ้งก่อนหนาว
จึ้งก่อน ต้องจึ้งก่อน
ลมหนาวมาครับมื้อนี้ หว่างสองสามมื้อหั้นฮ้อนอยู่ครับ มื้อนี้ลมหนาวมา
มื้อวานนี่ฮ้อน
วานฮ้อน โอ้ย มื้อนี้หนาว
ปีใกล้แล้วล่ะ ฮ้อนแต่วาน
ครับ หั่น
ปลาขาว
พอแล้วครับ ปลาขาว หลังจากที่งมมาโดนเติบ นี่ครับ ปลายังครับ
ปลาขาว
ปลาขาวพอดีครับ โอ้ย นี่แหละครับ ปลาขาวนี่แหละครับ พอดีแซ่บ
สิเมือแล้ว
ได้อีกแล้วบ่ครับ ได้อีกแล้วบ่ครับนะ ปลายังครับ ปลาดุกหรือปลาค่อครับ สะแงง โอ้ เอายากอยู่นะครับ ปลาเงียง
แรงได้
นี่ครับ โอ้ สะแงงใหญ่ครับ โอ้ย
ดอกแรกได้เราอะ
โอ้ เดี๋ยวปิ้งเที่ยงแล้วครับนี่
แรงไปเลย
โอ้ เงียบๆ ครับ อุ้ย เงียบๆ โอ้ย โอ้ย เฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้ว มานี่ อ้าย กำดีๆ เลยอ้าย เฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้ว เอาขึ้นมาอีกก็ได้ครับ เอาขึ้นมาอีก เออ เอามาอีก เอามาอีก
นี่พอดีเลย
โอ้ย เฮ็ดแล้วครับ เฮ็ดแล้วนี่ หั่น หันหัวเขาเลยครับ โอ้ย เจ้าวังครับนี่ โอ้ย นี่ครับ โอ้ย ทั้งดุก ทั้งเสื่อม ทั้งสะแงง ขาว พอกินแล้วครับนี่ นี่ครับ ฝีมือครับ เก็บเรียบร้อยครับ นี่
อ๋อ
สิเมือแล้วบ่ครับนี่
สิเมือแล้วครับ
โอ้ สิเมือแล้วครับ พอกินแล้วครับนี่ ไปครับ เทื่อหน้าจั่งพ้อกันใหม่